ไฟลุกพรึบเจด้าฟาดลุคแซบซี้ดสับสุด ใส่ซีทรูอวดหุ่นเซี้ยะ ยืนสวยไม่อะไรกับใคร เผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วสำหรับเจด้าจิดาริน ลูกสาวคนโตของนักร้องชื่อดังเจเจตริน กับอดีตนางแบบจีน่าจิดาภา สาวสวยที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่เจ้าตัวยังมีความสามารถหลากหลาย โดยเจด้าได้มีโอกาสเรียนเต้นบัลเล่ต์ตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ทั้งยังมีความสามารถในการเต้นแจ๊ส ฮิปฮอป แท็ป และอีกหลากหลายแนว สมกับที่เป็นลูกของนักร้องซุปตาร์จริงๆ แถมก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งคว้าปริญญาตรีจาก University of California Los Angeles UCLA มาให้ครอบครัวได้ภาคภูมิใจอีกด้วย ล่าสุดทำเอาแฟนๆ ถึงกับตาค้างกันเป็นแถว เมื่อเจด้าโพสต์ภาพเผยมุมแซ่บผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @jjeda อวดแฟชั่นซีทรูบางเฉียบ เปิดหลังสุดเซ็กซี่ พร้อมโพสท่าอินเนอร์สุดปัง แต่ละช็อตแต่ละซีนคือไม่มีคำว่าแผ่ว แซ่บซี้ดสับสุดมากค่ะ sis ลุคนี้บอกเลยว่าให้คะแนนเต็ม 10 แบบไม่หัก เซ็กซี่เกินต้านขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพ่อเจจะเตรียมถือไม้เรียวรอแล้วหรือยังนะ ขอขอบคุณภาพเจเจตริน เจด้าจิดาริน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ